แม่
มีหยังดึงครับผม
บ่บ่นั่นน่ะ
เออเออเจียงเจียง ศาสตร์ครับผมพี่น้อง
นั่นน่ะนั่นน่ะ
ยังอยู่ยืนบ่
อยู่อยู่
อยู่อยู่ว่าสั่นพี่น้องยังอยู่อยู่เอา
จ้านั่นน่ะ
เอาเอาได้ปล่อยแล้วครับผม บ่โอ้ยผู้รุ่นเนี่ยขาดก็ได้ เบ้ยระดับนี้ท่านบ่มีขาดบ่ระดับนี้
เจ้ามัดแพ้ไว้ดีไปสิพาแพ้เจ้าเรียนน่ะ
พี่น้องอยู่ในแหครับผมอยู่ในแห เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เอาขึ้นโซ่บ่ ตัวที่ห้าครับผม เออ ฮะ ผู้บอกให้ขาดกระบอกครับผม <laughs> ติดตามครับผม ใช่ล่ะ
ผมก็ยังขาดนี่
รุ่นพี่น้องรุ่น
ดึงจังเด้นะเด้ยังอยู่อยู่นั่นนั่นนั่น
นี่ดึงมาแล้วปล่อยมาแล้วครับผมปล่อยมาแล้วปล่อยมาแล้วปึ๊ด
นั่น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  นั่น
เดี๋ยวดับแหงว่าหน่อยสิ
นั่นเห็นว่ามันตีน้ำอยู่นั่น
เออรุ่น
ขาด
เอาดึงขึ้นเอาเห็นตัววะเห็นตัววะ เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
บ่ขาดดอก
จิโซ่วะครับ
ปล่อยนั่นหมานอยู่
บึ้ม
มันเมื่อยแล้วล่ะมันถึงแขนเมื่อยแล้ว
ถือไรเที่ยเนาะ ใช่ล่ะแห่คือบ่กลางล่ะ
เด้นะเด้นะเด้เอานั่น
ดิ้นแล้วครับผมเห็นดิ้นหน่อยๆแล้ว เห็นดิ้นหน่อยๆแล้วครับผมเอาหัวจังได มาลุ้นกันครับ
สวัสดี
ตัวที่ห้าจะเป็นยังไงครับผม
มาเบิ่งปลาบึง
เอาดิ้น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 เอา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 
ไปเอาเสื้อไอ้พี่ไปเอาเสื้อ
เดี๋ยวคือได้บ่เอา เอา
อย่ามาได้ป่ามือสองนี่
เฮ้ยมาอีกแล้วเว้ย
ไปแล้ว
เอา
อยู่อยู่นั่นดิ
ยังแหกลางอยู่แหกลางอยู่ ปล่อยอีกแล้วครับผม <laughs> เอาขึ้นมาได้อีกแล้ว
ปลาน้องนี่บ่มี
รอครับรอครับผมพี่น้อง เอาดีแล้วครับผมเริ่มดีแล้วครับเอาดึงไว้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  ดึงไว้ ดึงไว้เอาเฮ็ดจังไดเอาอยู่มาอยู่ <laughs> เอาจับหาง อยู่แล้วครับผมบ่อยู่ครับผม <laughs> เออยังวันได้ยังวันได้เฮ็ดจังได
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเงียงมัน
ป่ามาล่าแล้ว
อืดอืดเอายังว่าเอาเอา ตัวที่ห้าครับผมพี่น้องหงายขึ้นมาแล้ว
ห้อยมันหางวะ
เออ แบ่งคือโอ้ยบ่แบ่งครับผม มันมันตัวเขาบอกว่าบ่บ่นี่คือให้มันผ่านๆไปนี่
เดี๋ยวคือว่าว่าให้มีไปเอาเสื้อมามัดก่อน ไอ้มีเอาเสื้อมามัดก่อน
<laughs> พี่น้องครับนี่คือตัวที่ห้าครับผมขึ้นมาแล้วครับ
เจ็บแล้วจ้าผมแม่นพี่อี
พี่น้องนี่คือตัวที่หาครับผม เอ่อหาตัวนี้ซ้ำกันเป๊ะครับผมว่ามันวัด สั่งน้ำหนักมากครับตัวแต่ละตัวนี่
อุตส่าห์ถึงตัวอย่างดีเลยเนี่ยอาจารย์เนี่ย
อ้วนพร้อมครับ สุดๆเลยครับผมมือนี้
ปล่อยให้หมูตึกไหม
สามสี่ห้า เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีบวกไหมอีกบ่ติดตามครับผม
ไล่ไล่ได้ปลาออกเนี่ยยุดนะ
นั่นอยู่ในฟ้าน่ะ